สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับดอสจากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผม มาอยู่กับ Toyota Camry ปี สองพันสาม นะฮะ เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว E นะฮะ เกียร์ออโต้ครับ สีทองเรามาดูบอดี้กันเลยดีกว่าครับ ครับก็เริ่มจากนี่นะฮะ วันนี้เราจะเริ่มจากกันชนด้านหน้านะครับผม นะฮะ ไฟ ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะ ไฟสปอตไลท์ด้านหน้าด้วยครับ ก็ไม่มีแตกไม่มีร้าว ไฟหน้าทั้งสองด้านเลย ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ กระจังหน้าไม่มีแตก ไม่มีอารมณ์ที่ว่าคุณล้างรถเสร็จแล้วนะฮะ มาเจอจุดแตกหักที่หลังนะครับ ไม่มีนะฮะ โอเค คันนี้เป็นรถออกสีทองบอกไว้ก่อนเลย เผื่อหลายๆคนเห็นไม่ชัด จะได้ตัดสินใจในคลิปเลยว่าจะมาหรือไม่มาดีนะครับ คันนี้นะครับ มันจะมีรอยยิ่งกว่าขนแมว มันจะมีรอยพวกขีดๆอะไรเงี้ยนิดหน่อยนะฮะ เราไม่อยากทำให้เพราะว่ากลัวรถจะไม่เดิม แต่ว่าถ้าคุณมาดูแล้วคุณอยากให้เราทำก็บอกได้ เราจัดการให้ โอเคครับ ต่อไปมาดูที่ไฟท้ายครับ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะ ไม่มีแบบล้างรถเสร็จแล้วมาเห็นว่าแตกทีหลังนะฮะ ทั้งสองด้านเลยครับ นะครับ จะมีรอยตำหนินะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับที่เรายังไม่ทำให้ แต่ถ้าคุณ คือเราอยากให้มาดูก่อน มาดูเสร็จแล้ว ถ้าเกิดคุณอยากให้ทำให้ก็บอก เดี๋ยวเราจะจัดการให้เองนะครับ นะฮะ รถคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับผม นะครับ ไม่มีชนหนักนะฮะ ไล่มาจนถึงนี่เลยครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกันนะครับ มาเริ่มกับแผงประตูด้านหน้ากันเลยครับ อันนี้นะครับทั้งด้านบนทั้งด้านตรงกลางนะฮะ ไม่มีรอยขนแมวเลยนะครับ ดูสะอาดสะอ้าน แล้วก็ตรงนี้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็กระจกมองข้างนะครับ ฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วนี่ก็คือพวงมาลัยหนังนะฮะ มีแอร์แบ็กคู่หน้า คอนโซลหน้า ดูสะอาดสะอ้านนะครับผม ไม่มีรอยแตกหักเลยนะครับ แล้วก็แอร์เป็นแอร์ออโต้นะฮะอันนี้คือเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ เดี๋ยวผมจะลุกแล้วให้ดูเบาะนะฮะว่าเบาะเป็นยังไง สภาพเบาะไม่มีขาดเลยครับ ทั้งสองด้านเลยนะ แผงประตูนะฮะด้านนี้ ก็ไม่มีขาดเหมือนกันนะฮะดูสะอาดแล้วก็มีสมัยก่อนนะครับมีของสมัยก่อนคือที่เขี่ยบุหรี่แล้วก็มีกด ปรับไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้าแยกให้อีกทีหนึ่ง เบาะก็ไม่มีขาดนะครับ แล้วก็ที่อำมหิตที่สุดนะฮะ แอร์หลังครับคันนี้มีแอร์หลังนะฮะ หลายๆคนเรียก รุ่นนี้ว่ารุ่น รุ่นผู้นำ Camry รุ่นผู้นำนะครับผม สภาพภายในอันนี้สะอาดนะฮะความสวยผมให้กลางๆนะครับผม สภาพเบาะด้านหลังแล้วก็มีนี่ครับมีม่านหลังกันไว้สำหรับคนที่แบบเป็นห่วงว่าจะร้อนนะฮะ นี่ครับ นี่คือสภาพด้านหลังนะครับ คันนี้ไม่มีแก๊ส ไม่มีแก๊สนะคันนี้ไม่ได้ติดแก๊สน้ำมันเพียว สำหรับใครที่อยากติดกล้องหลังเรามีกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้ว แผงประตูดูดีไม่มีขาดแทบจะไม่มีรอยขนแมวเลยด้านนี้อาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆตรงจุดนี้ นะครับ แล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่มีครบนะ ปรับกระจกไฟฟ้า โอเค เรามาดูอีกด้านหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ สภาพห้องเครื่อง สองพัน เบนซินนะครับผม ดูตามรอยมาร์กได้เลยครับ คันนี้ผมบอกเลยว่ากับเศรษฐกิจแบบนี้กับเศรษฐกิจที่เข้ายากหมากแพงอย่างนี้ เรามีรถคันหนึ่งไว้ราคาไม่ต้องแพงมาก แต่รถคันนั้นต้อง ใช้งานได้ดีนะฮะ แล้วก็ดูดีนะครับสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนประมาณ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเท่านั้นเองนะครับหกสิบงวดนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่สงสัยว่าเฮ้ย รถราคาขนาดนี้มีประกันไหมมีเหมือนเดิมครับ ก็คือไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรถ้ารถคันนี้ยังอยู่กับคุณคุณไม่ขาย คุณเข้ามาได้ครับเราไม่คิดค่าแรงนะฮะ ไม่ว่าจะมีข้อสงสัยต่างๆระหว่างเครื่องเกียร์ช่วงล่างเอกสารต่างๆเรายินดีให้คำแนะนำจนกว่าคุณจะขายรถ ให้คนอื่นไปครับเรายังดูแลคุณแบบไม่คิดค่าแรงจนกว่ารถคันนี้จะถูกขายหรือเปลี่ยนชื่อเป็นของคนอื่นนะฮะ แล้วก็ต่อภาษีเราไม่คิดค่าดำเนินการนะครับผม แล้วก็สำหรับ คันนี้จัดไฟแนนซ์นะฮะค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนค่าดำเนินการนะครับเราก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับ สำหรับคันนี้ ถ้าเกิดใครสงสัยว่าเฮ้ยมันขับดีไหมเรายินดีให้ลองขับนะครับผมไม่มีปัญหาพาช่างพาเพื่อนมานั่งได้ครับ สำหรับใครที่อยากจะคุยกับเรานะฮะโทรไปเบอร์นี้เลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอส ไซ ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี นะฮะเติม แอส ไซ ด้านหน้าด้วยนะครับ สำหรับที่อยู่ครับ มาลองขับได้ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ริมถนนใหญ่ชื่อเต็นท์ดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผม นะฮะแล้วก็อย่าลืมเพจ Facebook นะครับพิมพ์ไปได้เลยครับดอเด็กสระอีนะครับ เว้นวรรค พรรณรัตน์ตามตัวเลยครับแล้วก็จะเจอเพจของเรานะฮะมาลองขับได้นะครับไม่ชอบไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเรายินดีนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์นะฮะ เราก็มีทางออกให้นะครับ มาหาเราได้ครับผม นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ